จังหวัดภูเก็ตเดินหน้าฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 200,000 โดสในเดือนเมษายนนะครับ ตามเป้าหมายจะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ว่าการระบาดระลอกที่ 3 ในหลายพื้นที่ก็ทำให้ภาคเอกชนเริ่มกังวลว่าวัคซีนอาจจะถูกกระจายไปยังพื้นที่อื่น จึงมีข้อเสนอนะครับให้ทางจังหวัดภูเก็ตจัดซื้อวัคซีนเองครับ
ทยอยเดินทางเข้ามาฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ตามแผนบริหารจัดการวัคซีนที่จังหวัดภูเก็ตเสนอขอรับจัดสรรจากภาครัฐ ที่ตั้งเป้าหมายเปิดเมืองในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ภายใต้ยุทธศาสตร์ภูเก็ตทัวริซึมแซนด์บ็อกซ์รับนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่โดยไม่ต้องกักตัว เงื่อนไขสำคัญคือประชาชนในพื้นที่ต้องได้รับวัคซีนครอบคลุม70%เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ จึงต้องมีวัคซีนประมาณ 930,000 โดสสำหรับประชากรกว่า 460,000 คน และฉีดให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนประกอบกับความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้การฉีดวัคซีนในจังหวัดภูเก็ตเป็นไปอย่างราบรื่น ภาคเอกชนทำหน้าที่สนับสนุนสถานที่ทำให้มีจุดให้บริการวัคซีนถึง 5 จุดกระจายทั่วจังหวัด ช่วยไม่ให้เกิดปัญหาความแออัดภายในโรงพยาบาล นอกจากนี้มีการออกแบบเว็บไซต์ ลงทะเบียนสำหรับผู้ต้องการฉีดวัคซีนในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะ
พี่น้องชาวภูเก็ตอาจจะไม่ต้องไปลงทะเบียนที่หมอพร้อมก็ได้เพราะเรามีระบบที่เราทำมาก่อนหน้านี้คือเรื่องของภูเก็ตต้องชนะใครลงทะเบียนแล้วก็สามารถ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มนะครับส่วนใครที่เป็นคนภูเก็ตยังไม่ลงทะเบียนทีก็สามารถจะใช้ภูเก็ตต้องชนะเป็นแพลตฟอร์มลงทะเบียนของภูเก็ตได้ครับ
ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์เน้นทำงานร่วมกันโดยมีโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเป็นแม่ข่าย จัดทีมแพทย์พยาบาลทั้งรัฐและเอกชนประจำจุดให้บริการวัคซีนตามความเหมาะสมของพื้นที่ ทำให้การบริหารจัดการวัคซีนที่ได้รับจัดสรรจากภาครัฐในเดือนเมษายนที่ผ่านมารวม 200,000 โดส สามารถทำได้ตามแผน
ก็ในช่วงล็อตหลังเนี่ยเราได้มีการบริหารจัดการทุกคนต้องเข้าระบบนัดหมดนั้นตอนนี้เรื่องของคนที่มา ลืมเวลาเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วก็ไม่มีการแออัด ไม่มีการต้องมารอข้างหน้าเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงนะทุกคนที่มาตามเวลาเนี่ยมาก่อนเวลานัดแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะได้รับการฉีดประสิทธิภาพในการฉีดเร็วขึ้นมากมายนะครับ
สอดคล้องกับความร่วมมือและตื่นตัวจากภาคประชาชนชาวภูเก็ตที่มองว่าวัคซีนเป็นความหวัง ทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือการเปิดเมืองภูเก็ตให้ไปต่อได้ตามแผนที่วางไว้ จึงกลายเป็นความสำเร็จ
ทุกคนอยากฉีดวัคซีนเพราะทุกคนเนี่ยความหวังเนี่ยนะครับที่เศรษฐกิจของเราแย่คุณภาพชีวิตเขาก็แย่ลงนะรายได้ต่อหัวประชากรก็ลดลงมากนะครับนั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนมีความหวังขึ้นมาก็อยากที่จะฉีดวัคซีนนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้การไหลลื่นของกระบวนการต่างๆแล้วก็ ศักยภาพในการฉีดวัคซีนของเราเนี่ย เหนือกว่าที่อื่นครับ
อย่างไรก็ตามภาคเอกชนกังวลว่าจังหวัดภูเก็ตอาจจะไม่ได้รับจัดสรรวัคซีนอีก 200,000 โดสในเดือนพฤษภาคมนี้ตามแผนที่กำหนด เพราะสถานการณ์ระบาดCOVID-19 ระลอกที่ 3 ทำให้วัคซีนที่เดิมจัดสรรให้จังหวัดภูเก็ตถูกกระจายไปใช้ตัดวงจรการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ จึงเสนอให้รัฐบาลอนุมัติช่องทางพิเศษ ให้ภูเก็ตซื้อและนำเข้าวัคซีนเอง เพื่อสามารถดำเนินการได้ตามแผน
หลายแห่งนะครับที่จะพร้อมจัดสรรงบประมาณแล้วก็ภาคเอกชนก็มีความพร้อมระดับหนึ่งนะครับ เราต้องยอมรับว่าเรื่องภูเก็ต Tourism Sandbox 1 กรกฎาคมเป็นเรื่องที่ประเทศไทยประกาศต่อประชาคมโลก เราคิดว่าถ้าวันนี้รัฐบาลได้รับแรงกดดันเราจะไม่เพิ่มแรงกดดันเด็ดขาดรัฐบาลครับเราจะเป็นตัวช่วยให้ประเทศเดินต่อได้แต่ขอให้มีช่องทางพิเศษให้เราได้วัคซีนได้เร็วที่สุดเพื่อทัน1 กรกฎาคมครับ
ตามแผนจัดการวัคซีนชาวภูเก็ตต้องได้รับวัคซีนจำนวน 200,000 โดสในเดือนพฤษภาคม และอีก 240,000 โดสในเดือนมิถุนายนนี้ จึงเป็นโจทย์ที่ภาครัฐต้องประเมินและตัดสินใจว่าจะจัดสรรให้ครบตามจำนวน หรือเปิดทางให้ภาคเอกชนได้จัดหาวัคซีนทางเลือก เพื่อให้ภูเก็ตได้เปิดเมืองต่อลมหายใจได้ตามแผนที่กำหนด